ผมบอกว่า ไม่ไกลครับ แต่ถ้าถามผมว่าร้อนไหม
คือตอนนี้อาจจะ ไม่ร้อนครับ
ไม่ร้อน
<laughs>
ตาย ตายตายตาย ตายแน่
ตอนนี้ อยู่ที่ on the way ครับกำลังเดินทางเข้าไปสระมรกตครับ
ที่ตูมาได้นะคะมันไม่มีผู้ชายไอ้เราแจ้งผมกับมันที่นี่ใช่ว่า
ว้าว ถือว่าการท่องเที่ยวหน้าร้อนนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะไปที่ไหนสักที่เนี่ยผมแนะนำว่า มาสระมรกตครับ การเดินทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่จากกรุงเทพ เราใช้เวลาเดินทางประมาณ10 ชั่วโมง จากกรุงเทพนะครับขับรถมาเอง แล้วก็ เนี่ยครับสมาชิกทั้ง3ท่าน รับรองได้ว่าคุ้มค่าครับการเดินทางแต่ถ้าสมมุติว่าใครไม่อยากจะมาเที่ยวเอง มากับพวกเราครับ Gibbox Travel ว้าวว้าวว้าวแล้วฉันจะพาไป เจอกันครับ